ครับก็สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับเยาฟิชชิ่งชาแนลนะครับผมนะครับมีพระเอกมาด้วยนะครับ
นี่ครับ ตายไปตายกินแห้วตายแน่
นะครับ ยังไงก็รอชมกันนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้กำลังตั้งอุปกรณ์อยู่นะครับ รอชมนะครับผม ว่าใครจะโดน หรือใครจะตายวันนี้นะครับ ก็ ติดตามกันนะครับผมนะครับยังไงผมเตรียมของก่อนนะครับผม นะครับก็มาดูโปรครับ โปรตอนนี้กำลังปั้นเหยื่ออยู่นะครับผม เอามา9คันนะครับ10กับชิงหลิวนะครับวันนี้ผมต่อให้เลยนะครับ ผมคันเดียวนะครับวันนี้ผมคันเดียว
อันนี้ผมมาปราบโดยเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวพี่ชิงตายดูเหยื่อของผมหน่อย เป็นไง <laughs> เป็นไง <laughs> หอมไหม กินอะไรเนี่ย
เหมือนเหล้าโทเลยครับกินเหล้าโทนะครับ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวตามดู
โอ้สูตรเด็ดสูตรเด็ด วันนี้โปรแสนตาย <laughs> หน้าดินชิงหลิว10คันนะครับ โอ้ย เอาอย่างนี้โปรแสน ถ้าใครแพ้คนนั้นโดดน้ำเอาไหม เอาไหม เอา
เอาดิ
โอเคโอเค
เอาดิ
ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นพยานด้วยนะครับ
เอาดิ
ถ้าผมแพ้ผมจะโดดน้ำถ้าโปรแสนแพ้โปรแสนโดดน้ำนะ <laughs> มั่นใจแค่ไหนโปรแสน
วันนี้ 100% ครับผม
<laughs>
ลงมาเสร็จนี่ เพิ่งลงครับยังไม่เสร็จเลยมีการกระตุกและ2 ครั้งแล้วครับผม ตายแน่ครับวันนี้ตายแน่จะดูคนโดดน้ำไหมครับ <laughs> เดี๋ยวได้ดูคนโดดน้ำเดี๋ยวรอดูครับผมติดตามครับ จะมีคนตกน้ำให้ดูวันนี้
หนึ่ง สอง สาม ผมก็ไม่อยากคุยเหมือนกันครับใครอยากดูโปรแสนโดดน้ำดูคลิปนี้นะครับดูคลิปนี้เลยนะครับผม <laughs> ปวดแน่นอนโปรแสนนะครับเดี๋ยวผมจัดการอุปกรณ์ผมก่อนนะครับ นะตอนนี้ผมยัง ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ยังไม่เสร็จเลยครับโปรแสนเอาแล้วครับโปรแสน1แต้ม จะได้หรือเปล่านะครับโปรแสนงัดก่อนอีกแล้วนะครับโอ้ยนะครับ ผมนี่ล็อกกักเลยนะครับสงสัยผมจะได้โดดน้ำแน่นอนวันนี้นะครับ <laughs> โอ้ มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว ตายครับวันนี้ตายแน่
ตาย <laughs> โอ้โห
ดูเขาจะได้โดด้น้ำนะครับผม
โอ ใสสวยนะครับโปรแสนเนาะ ใสสวย
มันหมานครับมันหมาน
<laughs> ผมว่าผมชิบหายแล้วครับวันนี้ <laughs> ไม่น่าพูดเลย <laughs> นะครับ บ่าย 3นะครับรู้กันแน่นอนนะครับผมนะครับตามกันต่อนะครับ นะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์ลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะดูโปรแสนกระโดดน้ำนะครับแต่ว่าโปรแสนได้ไปแล้ว1แต้มนะครับ ใครอยากดูโปรแสนโดดน้ำนะครับคลิปนี้นะครับดูให้จบนะครับผม <laughs> นะครับ ตอนนี้เริ่มระแวงแล้วนะครับ เริ่มระแวงแล้ว โปรแสนนี่เริ่มระแวงแล้วโอ้ยจะได้แค่ตัวเดียวดิบ่โปรแสนว่าแต่ว่าปลากินเบ็ดของโปรแสนประมาณ3ครั้งแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าของผมจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับหมายนี้นะครับหนองเบนนะครับหนองเบนเหมือนเดิมนะครับที่ผมมาตกนะครับ ใครว่างก็มาเล่นได้นะครับผมอยู่ที่ตำบลกุดสลาอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ถ้าใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ทักถามผมได้นะครับทางแฟนเพจหรือ Facebook ก็ได้นะครับ ปลาเล็กปลาใหญ่นับแต้มกันเลยนะโปรแสนนะ
เอาเป็นสุกเร็ว
โอเคไหม
หมด อะไร
ตัวเล็กตัวใหญ่นับเลยเนาะ
หาเรื่องแล้วเลย
ตัวเล็กตัวใหญ่นับหมดเลยนะครับ นับแต้มกันเลย ปลาอะไรก็ตามนับแต้มกันเลย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอปูแสนไม่ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวโปรแสนเจอเดี๋ยวโปรแสนเจอ มาป้นเปี้ยนหน้าห้านแล้วโปรแสนเอ้ย มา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 จะดูโปรแสนโดดน้ำวันนี้ โอ้ย ยังวะโอ้ย ขาดแล้ว เอีย โอ้ติดวะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ งานเข้าแน่นอนครับผมวันนี้
การนานเกินไปจะเสียทีจำต้องโจรทะยานเปิดเผยให้นางรู้ว่าใครเป็นใครไผเป็นไผและเราคือใคร
อุ้ย อุ้ย
อย่างเอาดิล่ะ
โอ้
เอาดิล่ะ
โอ้ย
เอาดิ
ร้อนแล้วครับร้อนแล้วโอ้ยตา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 ย ตายแล้วตายแล้ว ปลาอะไรโปรแสนตามกันต่อโปรแสน จะเห็นหน้ามันให้ดูวันนี้2 ชั่วโมงผ่านไปครับผมเงียบ <laughs> กินบังหลามครับผมกินข้าวหลามครับ <laughs> ดูโปรแสนครับกินบักขลามแล้วครับบัดเหงาแล้วเหงาแล้ว ล่อห้ำเหลื่อมซื่อครับมื้อเช้านี่ <laughs> เม็ดจีรีมันมีป้าเขาพ่อเม็ดบัดเนี่ย จังที่แล้วครับคันเอาผีบ้ามานำครับ <laughs>
ย่านคัก
เงียบ เงียบอิงติ้งเลย นะครับก็ <laughs> สรุปเลยนะครับวันนี้นะครับ <laughs> พลาดนะครับวันนี้ผมพลาดแล้วนะครับ <laughs> ตามสัญญานะครับตามสัญญา โอ้ยแพ้โปรแสนนะครับรอบเดียวนะครับ10-1นะครับ
เมื่อเช้ายาวฟิชชิ่งบอกว่าถ้าใคร <laughs> แพ้จะโดดน้ำให้ดูตามสัญญานะจ๊ะ <laughs> ห้ามโกง
<laughs> โอ้
คอยดูท่านผู้ชมคอยดูคนจะอาบน้ำ ครับท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้มีการท้าทายเกิดขึ้นครับ โปเย้ามันว่าเย้าฟิชชิ่งอ่ะ มันว่าผู้ใดแพ้ผู้นั้นลงน้ำครับผมเบิ่งครับเบิ่งผู้ใดแพ้ <laughs> ลูกผู้ชายพูดแล้วต้องทำนะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
<laughs> เป็นไงครับบอกว่าอย่าท้าทายอย่าท้าทาย
พบกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย